สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ Lady Fortell นะคะ และวันนี้เราก็มากับเกม Idle Arks นะ เล่นยังไงเนี่ย Chapter 1 นะคะ After the Flood ก็คือหลังจากน้ำท่วม โอ้ เกิดอะไรขึ้นนะ ให้สร้างโดยใช้ไม้ 100 นะคะ Raft Splendid Ship begin with just one raft นะคะ โอเค สร้าง เราสร้างแล้วแล้วก็ ให้เราสร้างไปเรื่อยๆเหรอ โอ้ โอเค สร้างไปเรื่อยๆนะ อุ๊ย แล้วไง อ๋อ มันจะเดินไปเก็บเองนะคะ ไหนโว้ได้ไม้ลอยน้ำมาเยอะเลย แล้วก็ โอเค สร้างไปเรื่อยๆนะคะ ต่อให้มันเป็นแพขนาดใหญ่นะ อันนี้อะไรเนี่ย แครอท Nutritious carrot can feed you คือ ก็เขาให้เราปลูกแครอทนะคะ อะไรเนี่ย อ๋อ หมุนได้ เย้ อ่ะ ไปเก็บไม้นะ โอเค อันนี้ อ่ะ มาดูตรงนี้กัน จิ้มจิ้ม แครอท production 0 กลายเป็นบวก 150 นะคะ New Raft Unlock โอเค ให้เราสร้างต่อแพไปเรื่อยๆนะ ไหนดูซิ มีของลอยน้ำไหมเอ๊ะ อุ้ยหูอะไรน่ะ Pot of Gold นะคะ โอ้ ไม้บวก 2,000 เลยนะ You can find a pot of gold in the sea นะคะ สำคัญกับเรามากเลยนะ เก็บของว่ายน้ำไปเก็บของจ้า ปราบราปราโว้โว้ นี่นี่ มีของให้เก็บเยอะแยะเลย อะไรนะ Awesome Genesis I will destroy all because the world is full of violence. Oh my god. Oh my god. ไอ้หมุน หมุน ฉันจะหมุนได้อย่างไรคะ โอเค อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมาใกล้แล้ว นี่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 ไปเอาของก่อนเร็ว เออ ไปเอาของก่อน ครับเดียวเราก็ได้ไม้มา 1,600 แผ่น <laughs> ทำไปยาวๆ มาจ้า โอเค สร้างไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้อะไรอะ Torch Fire is essential to everyone in any circumstance โอ้ ไฟใช้ 1,200 เลยนะ แต่เราก็ควรจะมีไฟนะคะ Overall production บวก 10% นะคะ ไอ้มันจะไหม้หรือเปล่าเนี่ย หืม นี่มาว่ายเก็บน้ำ โอ้ เก็บสบงเสบียงนะคะ โอเค ต่อเรือ ต่อแพ เดี๋ยวรอให้มันมาใกล้ๆเราค่อยว่ายไปเอาแล้วกันเนาะ อุ้ย อันนี้อะไรเนี่ย อยากรู้อะ เขียนเหมือนเดิมไหม ไหนดูสิ Floating Bottle Maritime Earliest Depiction of a sailing boat in 5th millennium BC นะคะ ว้าว ว้าวว้าว โอเค อ่ะ สร้างต่อนะ ให้มันลอยมาใกล้ๆก่อน โห เฮ้ย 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 อะไรอะ ปลาเหรอ ทำไงอะ ตกปลา ตกปลา มีไหม ฮ่า หิวข้าวแล้ว เอ้ยเย้า ปลาอะไร ปลาทองเหรอ โห น่าสนใจ น่าสนใจ เก็บน้องเก็บน้ำนะ เก็บน้ำ เก็บท่า อันนี้เราไปเก็บไม้ให้หมดก่อนแล้วเราก็ โอ้ แล้วเราค่อยมาตกปลา โพสต์วิดีโอจะได้กิฟต์เหรอ ฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่ง อุ๊ย มีคน ไม่นะ เราไปช่วยคนก่อน มาเลยพวก เราจะไปช่วยนายแล้วนะ เฮือ เฮือ โอเค นาย มาเป็นเพื่อนกันนะ อยู่เป็นเพื่อนกันนะ ไหน ทำไมอ่ะ ทำไมไม่ลุกอ่ะ New Survivor นะคะ I will เหรอ ฉันเคยอยู่ที่นาย แม่น้ำไนล์เหรอ อะไรเนี่ย อะไรอะ หมายความว่าไง จะเดินเรือเหรอ หรืออะไร ไปช่วยกันทำงาน อีกคนก็มาตกปลา Maritime Battle of the Deltic Record at the First Naval Battle ใครว่างมาจัดการค่ะ ไหนอะ ไป ช่วยกันเก็บข้าวเก็บของนะคะ คือโดยรวมแล้วก็เป็นเกมเพลินๆนะคะ เน้นฆ่าเวลาเป็นหลักนะ ไปเก็บไม้นะคะ แล้วก็อีกคนนึงก็มาตกปลานะ มาตกปลา ตกปลา ต่อเรือ ต่อแพนะ อุ๊ย ใครน่ะ อุ๊ย ใครน่ะ เขาเป็นใคร เขาเป็นใครกัน ไหนดูสิ นาย นาย อยู่ๆนายเดินมาเฉยเลย นายเป็นใครน่ะ เอ้า แล้วเรากดคุยกับเขายังไงเนี่ยฮะ คุยกับเขาได้ปะ นี่เก็บขวดก่อน คือไม่รู้ว่าขวดทำอะไรได้นะคะ อาจจะเป็นแค่บอกเล่าเรื่องราวก็ได้นะ Vessel Port A small boat sailing the river is better than a large ship sunk in the sea นะคะ Awesome แล้วคนนี้เขาเป็นใครเนี่ยฮะ I'm the fisher of men. Hire me, let me help you. โอ้ 30 บาท ไม่จ่าย นายไปซะเถอะ ที่นี่เราไม่มีอะไรให้นายทั้งนั้น เงินเราก็ไม่มีให้ <laughs> ไม่มีเงินหรอกนะ แต่เรามีที่ให้นายอยู่นะ นะ นายมาอยู่กับเราได้นะ โป๊ก ตึกตึกโป๊กโป๊ก ตึกตึกโป๊กโป๊กนะ อันนี้เราสามารถออกแบบได้ไหมเนี่ยว่าเรา ไหนนะ ว่าเราจะให้แพของเราเป็นอย่างไรนะ Paddle your boat to move on โอ้ โอเค ทำไม้พายเหรอ Overall production จะบวก 20% นะ พายเรือนะคะ นี่อะว่ายน้ำไปเก็บไม้นะ แล้วก็ นี่ ไม้ไม่พอแฮะ ไม่เป็นไร ค่อยๆเก็บไปนะ เดี๋ยวเราก็ได้เอง ตึนตึน โอเค บวก 20% นะคะ อันนี้อะไร ว่าโฆษณาค่อนข้างจะเยอะนะคะ คือแทบทุกนาทีเลยอะ <laughs> คนอื่นเป็นเหมือนกันหรือเปล่า แต่ถ้าเกิดว่า ซื้ออาจจะไม่มีโฆษณาละมั้ง เดี๋ยวนะ โอเค อันนี้ข้อความเดิมนะ Captain Room New Raft Unlock นะ โอเค ว้าว เริ่มอลังการนะคะ มองไปรอบๆ ไหนอันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ เอาแครอทเพิ่มแล้วกัน แล้วก็ build อะไรอะ แครอท จอน อ๋อ โอเค อัปเกรดเหรอ อันนี้อะไรนะ ลาด build โอเคนะคะ แล้วก็ อันนี้ทำทีต้นไม้นะ ว้าว โอ partner can go up to แล้วก็ ถึงแล้วนะคะ small cell to read the lyric we must set a sail นะ อันนี้เป็นเกมแนวเล่นเพลินนะทุกคน เราก็ทำไปเพลินๆนะ เหมือนเดิม โอเค เรื่อง อันนี้อะไร เนี่ย อ๋อ อันนี้ อดัม an apple a day keep Eden away เรานี้ล่ะ อ๋อ อันนี้คืออยู่ในแม่น้ำไนล์นะคะ อันนี้มีโหคนหลายเผ่าพันธุ์เลยนะ โอเค ไงต่อคะ เราขาดไม้นะคะ ช่วยกันหาไม้หน่อยพวก เดี๋ยวเราลองเล่นให้ครบ 100% แล้วกันตรงเนี้ย มันคืออะไรอะ Ark Mission We finally built a shelter. Let's check out any other survivor นะคะ โอเค Rod Temple After โอเค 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 รู้เรื่อง ทำต่อนะ บิวได้แล้วก็บิว ไหนไม่มีอะไรทำละ ตอนนี้เริ่มลอยเคว้งเต้งแล้วค่ะ โอเค เรียบร้อยแล้วเราก็เซล วู้ฮู้ไปไหนกันคน โอ้ นั่น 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 ให้พวก เจอกัน ตืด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 โห รอบข้างคืออย่างโล่งเลยนะ เหงาไหมเนี่ย อยู่คนเดียว โอ้ สวัสดีครับ เจอกันนะนะต่อแพ ต่อแพ เทียบท่านะคะ เย้ อุ้ยมีคนอยู่เยอะเลย สวัสดีจ้า โอเค มา มา คุยกัน โอ้ ช่วยผมด้วยนะ ไปไหนแล้วเนี่ย อ้าว ทำไมถึง อ๋อ อ๋อ จะไปไหน ผจญภัยกันที่ไหนเนี่ยฮะ เป็นเกมแนวเปิดแมปแล้วเนี่ย New Survivor Tame A little faster is better than all the other นะคะ เป็นแรเลยเหรอ Chapter 2 Lost Temple โอเค งั้นสำหรับคลิปแรกของ Idle Arks เราก็จบเท่านี้ก่อนนะคะ เอาไว้ไง ไว้เจอกันใหม่วันหน้านะ วันนี้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ